แซลมอนเมืองไทยครับ ครับอีกแล้วครับ อยู่ไหนแล้วอยู่โอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย นี่ครับเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้หมานหมานเฮ้ยเกือบหลุดแล้วครับ นี่ครับโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปายสายปลากันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาเปลี่ยนแนวนะครับก็ไม่ได้ไปตกปลากดนะครับผมก็มาเปลี่ยนแนวขอ อนุญาตเดี๋ยวเราจะมาเดินล่าข่ายตามน้ำดูนะครับหาปลาเล็กนะครับ ว่าช่วงนี้ <coughs> ก็อย่างที่คลิปก่อนๆนะครับก็น้ำในแม่น้ำก็เริ่มแห้งปลากดก็เริ่มหายากนะครับ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสก็เลยจะมาลอง ลากข่ายนะครับลากข่ายพวกปลา ปลาขาวปลาเก็ดปลาพวงพวกนี้นะครับถ้าโชคดีก็เจอตัวใหญ่นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ถึงแม่น้ำเดี๋ยวลองมาล่าข่ายกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยครับผม เวลาก็น่าจะประมาณบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงกว่าๆ โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับผมมาคนเดียวนะครับวันนี้ ก็ลาก คนเดียวอีกฝั่งก็ ใช้ คู่ซีนะครับก็รองเท้าแตะเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวก็เริ่มลุยกันเลยครับก็เดินตามน้ำเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะเจอปลาอะไรบ้างครับผมทางนี้แดดเปรี้ยงนะครับ แต่ว่าดูทางนู้นครับนะก็โอ้โห ฝนมามืดตึ๊บเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา อุ้ย เราก็เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันครับผม นี่ครับ นี่ก็เตรียมบักข้องมาเรียบร้อยครับ ถ้าเต็มนี่ก็คง สุดยอดแล้วฮะ นี่ข่ายของเรานะครับตาไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่า คงจะไม่เจอปลาใหญ่นะครับน่าจะประมาณเซน กว่าหนึ่งจุดห้ามั้งครับโอเคครับผม เดี๋ยวก็ลองมาลุยกันเลยครับ ดูกันนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้เราก็มัดติดกับรองเท้าแตะนะครับก็ขออภัยในความไม่สุภาพด้วยนะครับผมแต่ว่าเรามาคนเดียว เราก็ต้องหาอุ้ย เราก็ต้องหาทุ่นนะครับ อ๋อเชือกสั้นไปอีก ครับก็เรียบร้อยคราวนี้ก็ปล่อยไปครับปล่อยไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะมาคนเดียว ข่ายก็ไม่ยาวมากนะครับเพราะว่า เพราะว่า ตัดออกไปเยอะนะครับเพราะว่าถ้ายาวเกินที่แคบๆเดี๋ยวมันจะติดตอนะครับ นี่ครับ นานาท่านไหนที่มีแม่น้ำอย่างนี้ก็ลองทำดูนะครับ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เอาติด เหมือนตึ๊บตึ๊บครับ หายไปไหนแล้ว เหมือนตึ๊บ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  เอ้าหลุดไปแล้วมั้งฮะ โอ้ยโดนครับนี่ครับ ใส่แล้วใส่อุ้ยนี่นี่นี่ครับนี่ไงนี่เลยนี่โอ้โหเอาเฮ้ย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 อย่าโอ้โห น้ำหลังโอ้โหตัวสวยเลยครับ นี่ครับ หมานหมาน น้ำหลังครับ เดี๋ยวมีอีกตัวครับเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วเอ่ย หลุดไปซะแล้วมั้ง อ้าวหลุดไปแล้วครับ โอเคครับผมหนึ่งตัวหมานหมานเดี๋ยวเริ่มใหม่ครับของมันก็คือ มันติดตอนี่แหละครับมีต้นไม้ มีตอใต้น้ำก็ติดแต่ว่าเมื่อกี้เห็นปลาติดด้วยครับนี่นี่นี่ครับ นี่ครับ เขาเรียกปลาอะไรนะครับ ถ้าเป็น ภาคกลางน่าจะเรียกปลาน้ำเงินเหรอครับ นี่ครับ แกงอร่อยมากก้างไม่เยอะครับ โอเคครับผมก็ โอ้ย ติด โอ้โห ขาด ขาดรูเท่าปลาบึกเลยครับโอ้ย เดี๋ยว กอไผ่เต็มๆครับโอ้โห จบกัน ดูครับ รูโบ ปลาบึกยังรอดได้ครับโอ้ยเซ็งเลยฮะ เหมือนจะโดนปลาครับ เหมือนดิ้นดุบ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 ไม่ใหญ่ครับอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อนู่นครับโอ้ย โดนกิ่งไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โหนี่นี่อือ ปลาคิงใหญ่ครับเมื่อกี้ตัวนี้ติดครับ เขาจะมาปลดโดนตัวใหญ่เฉยเลย นี่ครับ โอ้โหหมานหมานครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งครับผมหมานหมานเลย ดิ้นดึบดึบดึบมีอีกไหมเอ่ยโอ้โหตรงนี้แหละครับโอ้ยโอ้นี่ครับอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้มันขาด ก็อีกรอบน่าจะต้องซื้อ ใหม่แล้วครับ นี่ครับ สนุก สนุกกว่าปลากดแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับผม หมานหมานครับโอ้ สี่ห้าตัวแล้วครับโอเคลุยกันต่อครับ อี โอ้ย จากเมื่อกี้แดดเปรี้ยงเดี๋ยวนี้มืดมาแล้วครับ มืดตึ๊บเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ติดต่อ ตกใจหมดเลยครับ อีกตัวอีกตัว กระดึบกระดึบ อยู่ไหนแล้วนี่ครับ โชว์ ยังได้ครับยังได้ เฮ้ยนู่นอีกตัวครับ ไม่ดิ้นเลย โอ้ติด ออกยากอีกครับ โอ้ย นี่ครับหมานหมานครับ เห็นหางแดงๆแวบๆนี่ครับปลาขิงครับผม ไซส์อ่าพอใช้ได้ครับ นี่ครับผมหมานหมานเลยสองตัว นู่นครับนู่นครับ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ดิ้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อยู่ไหนแววอยู่ไหนแววอยู่ไหนแวว อ๋อไหนวะเฮ้ย โอ้โอ้ยปลาสันนาคครับ นี่ครับผม แซลมอนเมืองไทยครับ นี่ครับผมสันนาคครับ เดี๋ยวครับ ใหญ่หรือเล็กไม่รู้ครับผม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ๋อไม่ใหญ่ครับปะเปียก อือ นู่นไกลๆนู่นอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ หมานหมานหมานครับ เอาพวก ใบไม้ใบหญ้าออกแป๊บหนึ่งครับ ครับอีกแล้วครับ อยู่ไหนแล้วอยู่โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย นี่ครับเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้หมานหมานเฮ้ยเกือบหลุดแล้วครับ ปลาคิงใหญ่ครับ ลึกใช้ได้เลยครับอกเลยครับผม แต่ว่าพอน้ำลึกๆข่ายลงไม่ถึงพื้นมันก็อาจ จะไม่โดนตัวนะครับ บางทีก็ไล่ด้วยครับ นี่ครับ โอ้ทางนี้เหมือน จะเงียบเงียบไปแล้วครับ เห็นเมื่อกี้มีดึบดึบ น่าจะปลาเล็กหรือเปล่า โอ้นี่ครับ หนึ่งตัวครับ สองตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามตัวครับแม่โดนสามตัวครับ นะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม ว่าเหมือนจะมีตรง อ้อตรงนี้อีกตัวครับกระทิด นี่ครับ นี่ครับได้อยู่ครับ สี่ตัวโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคครับ ไหน กระดึบใช่ไหม กระดึบ เอ้ยโอ้โหโอ้ยเกือบหลุด นี่ครับหมานหมาน เหมือนเมื่อกี้แวบแวบอีกตัวนี่ครับโอ้ยปลาพวงครับ ปลาพวงเล็กครับเนี่ย ถ้าไซโล ก็คงไม่รอดขายคงขาดหมดแล้วครับอุ้ย อยากเอาไปปล่อยบ่อจริงๆครับ นี่ครับผมปลาพวงครับ โอเคหมดหรือยัง หมดแล้วครับ คิดว่าอะไรแก้มช้ำครับ มาติดตรงรองเท้า หืมบางที ถ้ามันไกลๆเราก็ไม่รู้สึกเลยครับว่าปลาติด นี่ครับโอ้ยขาดหมด แก้มช้ำอีกหนึ่งตัวหมานๆครับเดี๋ยวขอ เอาเศษพวกใบไม้อะไรออกก่อนแป๊บนึงครับ พอที่จะสวยจะสวยก็ ตรงที่มันติดอ่า มันติดตอติด กิ่งไม้ใต้น้ำนี่แหละครับแม่ ดู อ่าหลุดแล้วฮะ โอ้โห โอ้ตัวสั้นปะเปียกไม่ใหญ่ครับ โอเคหมานหมานครับผม อีกหนึ่งตัวโอ้โหจะเต็มห้องแล้วครับ แล้วก็ มาจบกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องกลับแต่ว่า ปลาก็ติดพอดีครับเมื่อกี้เห็น เห็นแวบๆครับตรงไหนไม่รู้ หลุดแล้วมั้ง โอ้ยังครับยังครับยัง ยังอยู่ครับผม ไหนแล้ว อ้าว ไปเลยครับผม แม่ อุตส่าห์ว่าจะปิดท้ายอีก สักตัวครับที่ไหนได้ ไปซะแล้วครับโอเคครับผม ก็มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงจะเก็บข่ายแล้วก็ ปลดรองเท้ากลับกันดีกว่าครับ เดินมาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะจะหกโมงน่าจะหกโมงแล้วนะครับ ครับนั่นนะก็เดินทาง จะเดินทางกลับมาเจอแอ่งน้ำนี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีปลาขึ้นหรือเปล่านะครับ แอ่งน้ำตรงนี้ก็ ผมเคยมาปักเบ็ดนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่พอน้ำหลากปีนี้ยังไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวถือโอกาส ใส่ข่ายซะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาโอ้ยโอ้ยโคน จะไม่เอาข่ายกลับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ <coughs> จะไข่เอ้ยใส่ข่ายไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยมาดูว่ามันจะมีปลาอะไรหรือเปล่านะครับดูโอ้ย แงก โอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโคลนครับ อืม เดี๋ยวอย่างนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงมา มาปักเบ็ดน่าจะมีปลาดุกปลาช่อนนะครับ เอาเฮ้ย ขาดก็คง จากงานนี้ก็คงได้เอาทิ้งแล้วมั้งครับข่ายนี้ ฮะ โอ้ยมัวไปหมดทางไหนไปทางไหนนี่ นี่ขึงขายซะเลยครับ ไหนๆก็มาแล้ว ถ้ามีพวก ปลานิล ปลาในอยู่น่าจะมีลุ้นนะฮะ ขออย่างเดียว อย่ามีพี่เหลือมก็พอ นอกนั้นรับได้หมด อืม พอดีข่ายก็ยาวเกือบสุดแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ใส่ให้เสร็จๆครับโอ้ยโยบโยบ หลายตัวเลยครับ แต่เหนื่อยต้องโอ้โห โคลนมันติดลมครับ สุดยอดแห่งโคลนเลยครับผม โอ้ อ๋อ เป็นแก้มช้ำครับ อุ้ย ขออภัยด้วยนะครับถ้า เสียงหายใจเสียงดังครับเพราะว่า เหนื่อยเหมือนกัน โอ้มีอีกตัวครับ เหนื่อยตรง เดินตรงโคลนนี่แหละครับโอ้ นี่นี่ก็แก้มช้ำครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ยปลาอะไรเนี่ยหลังเขินเลย โอ้ยไปจริงๆแล้วครับ ไม่ไหวครับ ปลาแล้วครับนั่นนะ ปลาอะไรเนี่ย อ้าวโอ้ยสลัดครับ นี่ครับโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไอ้ดุกครับ โอ้ เบอเริ่มเลยครับไม่ติด โอ้โหแสดงว่าปลาเยอะครับบ่อนี้ แป๊บเดียวโดนแล้วครับ ครับนี่นี่นี่โอ้ยปลาตะเพียนครับ นี่ครับใส่ก็ยังไม่ทันเสร็จเลยโดนซะแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยนู้นก็เปิดจะโดนอีกแล้วครับพอเดินมาทางนี้โดนทางนู้นอีกแล้วครับ เอาบอกไอ้ มันแคบครับ เอาเอาเอานู่นครับอุ้ย นู่นครับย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 บ ปลาอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูแป๊บครับ เดินไปทางโน้นทางนี้ติดอีกแล้วครับโอ้ เยอะจริงๆปลาตะเพียนครับ เดี๋ยวจะคงจะได้ วนไปวนมาจนมืดนี่แล้วมั้งครับหมานหมานครับ คงหมดแล้วโอเคครับก็ ต้องออกไปจริงๆแล้วครับเพราะว่า เหนื่อยจริงๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยตามมาดูว่าจะมีปลาอะไรติดไหมครับ นานาครับเหนื่อยสุดๆครับผม โอ้โหสนุกก็สนุกเหนื่อยก็เหนื่อยครับ ข่าย ที่เราดักไว้ก็นู่นครับ ก็อยู่ในพงหญ้านะครับ โอ้ยสุดยอดปลาเราก็เต็มข้องเดี๋ยว ขึ้นฝั่งเดี๋ยวลองมาเปิดดูปลาที่เราได้กันนะครับก็เยอะ เยอะเหมือนกันครับน่าจะโหสองโลน่าจะได้เดี๋ยวนี้อันหนักมากครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ โอ้ยหอบสุดๆเดินก็ไกลนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านอีกน่าจะประมาณ เดินก็โลกว่าๆมั้งครับน่าจะน่าจะนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลอง มาเปิดดูปลาเราแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะมืดนะครับผม โอ้ย ก็ครับผมนะนะก็ โอ้ สุดยอดครับหมานๆเลยครับวันนี้ โอ้ยขอเอา รองเท้าออกก่อนนะครับเพราะว่า <coughs> มันรัดแขนนะครับแม่เป็นที่เก็บ ที่เก็บรองเท้าแตะสุดยอดนะครับ แต่ก็อย่าทำนานเพราะมันจะรัดเส้นเลือดแล้วครับก็เดี๋ยวมาดูปลาแล้วครับโอ้โหหนักเหมือนกันยังไม่ได้เปิดดูเลยครับผม นี่ครับ อืมเต็มข้องเลยครับผม นี่ครับ โอ้ สุดยอดน่าจะประมาณ สองโลได้มั้งครับเดี๋ยวลองเทดูแล้วกันนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่ครับผมนะนะก็ปลาเราครับ นี่ก็เป็นปลาคิงนะครับนี่ครับปลาคิง นี่ครับนี่ก็ หนำหลังครับแล้วก็มีปลาตะเพียนปลาแก้มช้ำบ้างปลาสนากนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ เดินลากข่ายตามน้ำแล้วก็มาได้ในแอ่งน้ำอีกประมาณเมื่อกี้ก็ หกเจ็ดตัวมั้งครับก็จวนเวลาก็พระอาทิตย์ก็ตกพอดีนะครับเนี่ย ก็คงต้องลา กันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอ คลิปหน้าถ้าเรามาเราก็คงต้องซื้อข่ายใหม่นะครับเพราะว่าขาดไปหมดแล้วครับผมโอเคครับก็สรุปก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ โอ้ยครับผมเดี๋ยวก็ เรา เก็บปลาใส่อุ้ยเป็นทรายหมดแล้วครับดิ้น เก็บปลาใส่ข้องก่อนนะครับ กว่าจะเดิน ไปถึงบ้านก็มืดพอดีนะครับ ปลาพวงหนึ่งตัวครับ ปลาคิงครับ โอเคครับเรียบร้อยก็นี่ฮะโอ้โหเต็มข้องพอดีครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับกันแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปายสายปลามาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกตกปลากดนะครับเพราะว่า ปีนี้ต้องยอมจริงๆปลากดหายากมากครับปลากดใหญ่ไม่เจอสักตัวแล้วครับเราก็ต้องมาหาวิธี หาปลาเล็กเอาละกันนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อาจจะปักเบ็ด อาจจะมาปักแอ่งนี้นะครับหรือว่าอาจจะมาใส่ข่ายก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็หาเวลากันอีกทีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับโอเคครับผมสวัสดีครับ อ๋อครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับก็ได้เวลามาดู ข่ายของเราที่ใส่ไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็จะเดิน โอ้ยจะเดินมาตามน้ำก็ไกลนะครับพอเดินบนฝั่ง โอ้โหลกอีกครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ข้างล่างครับไอแอ่งน้ำที่เราลงข่ายไว้ โอ้ยน้ำกระเพื่อมเลยครับไม่รู้โอ้ย ไม่รู้ปลาอะไรเป็นปลาอะไรครับ แต่เห็นดิ้นเต็มครับตรงนี้น่าจะปลาช่อนเนาะครับ เนี่ยน่าจะมีปลาช่อนแต่คงไม่ติดข่ายครับพวกปลาช่อน โอเคถึงแล้วครับนี่ฮะ มีครับมีตัวอยู่บ้าง ข่ายเหมือนกระดึบกระดึบอยู่บ้างครับโอเคเดี๋ยวไปลอง ดูครับ ติดเป็นปลาหมอครับ ปลาหมออ๋อนี่ไงฮะ ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนหนึ่งตัว น่าจะหมดแล้วมั้งครับ <laughs> เช้านี้ได้ ได้ปลาตะเพียนกับปลาหมอมาตัวเดียวครับ ทางโน้นก็นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ